เก็บผักเหลียงครับพี่น้อง ก่อนลงจากเขานะครับ แตกยอดเป็นบางต้นนะครับ ว่าท่านได้ ปงยอดหลายนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกดู จะ บ่ค่อยมียอดครับผักเหลียง ครับ นี่ครับพี่น้องยอดผักเหลียง บ่ค่อยแตกยอดนะครับ เอาบรรยากาศ ในป่าผักเหลียงมาฝากครับพี่น้อง โอ้ต้นนั้นต้นทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองครับพี่น้อง นี่ต้นใหญ่ครับสมัย แต่โดนแล้วครับพี่น้องสมัยเป็นป่ากาแฟอยู่ ครับ ต้นนี้ก็เอาได้ปลูกเสริมใหม่นะครับนี่กำลัง กำลังฉีงามครับพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองครับ วันนี้อากาศดีแดดออก เปลี่ยงๆเลยครับ มาเก็บผักเหลียงก่อนสิลงไว้ให้นะครับพี่น้อง ต้นละยอดสองยอดครับ
พ่อลูกนี้เขากินได้ไหม
ยางบุดงบุปลาไป
พ่อนี่ลูกนี้กินได้ไหม
กินได้แล้ววะเห็นยายหมูอ่ะกินได้
หวานเจี๊ยบ
พี่น้องว่าต้นนี้ยังครับ กินได้ปะครับเนี่ยเด้อ
เอาไปให้ยายหมูกินก่อน เพื่อเก็บไปให้ยายหมูกินจ้ะ
นี่ไทยมันครับพี่น้อง หมากยังครับพี่น้อง แต่ว่านกกินได้นะครับ ใบเป็นแบบนี้ครับมีดอกน้ำ เห็นไหมครับพี่น้องมันโดนแสงเนาะ ย้อนแสง
เก็บเลยพ่อเอาเก็บไปให้ยาย
ว่าหมากยังครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
กินได้ปะครับเนี่ย นี่หน่วยใหญ่ๆนี่ มันถือฝนเนาะเนี่ยแตก แตกอุปุอิปิอยู่เนี่ย หน่วยแดงๆ แดดครับพี่น้องแดดเหลี่ยมตา เหลียวว่าเห็นคน
ไป เอานี่ไงลูกนึงพ่อ โอ้ยหล่นหมดแล้ว
ครับ บุปลาครับพี่น้อง นี่ดอกมันเป็นยังไงครับ ไม่รู้ว่าหมากนี่ยังนะครับ นี่ หน่วยมันเป็นยังไงครับ
ไป
ชิมเมืองครับพี่น้องกินได้ว่าผลไม้ปลา
หวานเจี๊ยบ
อืมต้นนี้
หวานเจี๊ยบ
ต้นนี้หน่วยยังไงเลยเนาะ อืมเก็บเอา
แกมีกระเป๋าไหมล่ะเอาใส่กระเป๋าไหม
นี่
แบบแตกอย่างนี้กินได้ใช่ไหมพ่อ
ไม่รู้หมากนี่ยังครับพี่น้อง ผลไม้ปลา ครับ พี่น้องว่าหมากยังคอมเมนต์มาด้วยครับ เกิดในป่านะครับพี่น้อง น้อยของเขาเป็นจังซี่ครับ เห็นชัดเจนมาเนาะเนี่ยแดด ย้อนแสงนะครับพี่น้อง